สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ไอดีไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกด game pass และผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL Gamer ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox Fruits อีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้ก็มี ID ผลมืด 3 ดาบมาแจกนะครับเป็น ID เลเวลตันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับพี่ทำการแจกทุกวันนะครับ อย่าลืมนะครับพี่จะลงรหัสไว้ในคลิปของทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ของพี่คนนี้ครับเขามาฝากมาแจกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ ID จากช่องพี่นะครับก็กดกระดิ่งไว้นะครับเวลาพี่อัพคลิปนะครับมันจะเด้งขึ้นแจ้งเตือนนะครับ จะได้มาทันก่อนใครนะครับ ยิ่งมาไวนะครับ ยิ่งจะได้รหัสนะครับ มีโอกาสได้รหัส 80%เลยนะครับ เพราะว่าพี่ลงคลิปปุ๊บก็รีบมาดูเลยนะครับ พี่ทิ้งรหัสไว้ในคลิปอยู่แล้วครับ ไม่ได้เอารหัสไปไว้ไหนนะครับ ใครที่ได้ไปก็อย่าลืมเม้นไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ว่าได้รหัสแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะครับ ต้องมีสักคลิปแหละครับที่ได้ครับ พี่จะพยายามหามาแจกเรื่อยๆนะครับสำหรับ ID เกม Blox Fruits นะครับ โหดไม่โหดก็รอชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พี่มาแจกรหัสเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายนะครับ